สวัสดีครับพวกเราชาวสวนดอกอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีผมจะมาเล่าสู่เรื่องราวต่างๆนะฮะในช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เริ่มแรกผมขออยากให้พวกเราภาคภูมิใจในการตรวจ DSC นะครับของโรคมะเร็งเต้านมนะครับหรือว่า DSC ของ CBS นะครับซึ่งได้รับการตรวจ DSC ซ้ำนะครับเป็นครั้งที่ 2 มีผลออกมาได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ ขอชื่นชมในทีมงานของ CBS ของเราด้วยนะครับ เรื่องที่ 2 ที่เรามีความภาคภูมิใจนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลนะครับ หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานของพวกเราทุกคนนะครับ ดร.หันษาเทียนทองนะครับ ที่ปีนี้ได้รับรางวัลสูงสุดของการพยาบาลของประเทศไทยก็คือรางวัลศรีสังวาลนะครับ ประจำปี 2564 แสดงความยินดีกับพี่ด้วยแล้วกันนะครับ จากพวกเราทุกคนนะครับ เรื่องที่ 3 ที่ผมคิดว่าเรามีความภาคภูมิใจและอยากให้พวกเรามีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่งก็คืองาน MedCMU KM Day นะครับ ครั้งที่ 1 ปี 65 เราได้ทำการมีกิจกรรมของ KM ต่างๆ มากมายในช่วงที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราได้จัดครั้งที่ 1 อย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อว่า Self Development Sharing ทำงานให้ปังคนก็ปัง นี่ก็คือสิ่งที่เป็นธีมของการในงานของ KM Day ของเราในปีนี้ และในงานก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับหน่วยงานที่ส่งบทความประมาณ 8 หน่วยงานที่ได้รับการคัดเลือกได้รับรางวัลนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คงจะเป็นฝ่าย HR อย่างที่เราทราบนะฮะอัตลักษณ์ของพวกเราก็คือ CQIT CQIT 2022 ของปีนี้จัดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังวาเลนไทน์ 1 วันนะครับ เรามีสิ่งต่างๆ กิจกรรมต่างๆ มากมายของ CQIT ต้องขอขอบคุณ CQIT Ambassador กับพวกเราทุกคนที่มีส่วนร่วม และเรานำพาอัตลักษณ์ของพวกเรา CQIT ลงหน้างานทุกคนนะครับ ข้อที่ 5 ที่ผมคิดว่าอยากให้มีความภูมิใจนะครับ ก็คือผมกับทีมผู้บริหารบางท่านนะครับ พร้อมกับที่ปรึกษาฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับ ได้ไปเยี่ยมผู้อุปการะคุณและผู้สื่อข่าวที่กรุงเทพมหานคร ช่วงวันที่ 2 กับ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในช่วง 2 วันเราได้พบทั้งหมดประมาณ 20 หน่วยงานนะครับ ก็คงเป็นส่วนงานหนึ่งที่จะมีการต่อเนื่องในการทำสื่อสารองค์กรของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต้องเรียนว่าหลังจากที่เราไปพบ ขณะนี้ได้รับการติดต่อในการทำเรื่องภาพลักษณ์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรา การสื่อสารต่างๆในเรื่องการระดมทุนในการบริจาค และสิ่งที่สำคัญก็คือทำให้เขารู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับ ขอให้พวกเรานะฮะ ภูมิใจและให้ความร่วมมือนะฮะในการจะสื่อสารองค์กรของพวกเราให้ก้าวสู่เป็น Trustworthy Medical School นะครับ จุดหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนเวลาเดินผ่านที่อาคารราชนครินทร์นะฮะเอ๊ะทำไมตอนนี้มีการขุดอะไรมากมายนะครับเรากำลังเรียนว่าเรามีโปรเจกต์อันหนึ่งที่จะเป็นโปรเจกต์ตามชื่อของพวกเราเลยก็คือโปรเจกต์ของโครงการทำสวนดอกไม้ 60 ปีสวนดอก ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสวยงามตลอดปี เป็นสวนดอกไม้ตามชื่อของสวนดอกของพวกเรานะครับ แล้วคอยชมนะครับว่าก่อนปีใหม่เมืองก็คือก่อนสงกรานต์นี้ เราจะมีสวนสวยไม้ที่เป็นสวนดอกของเราจริงๆ ที่บริเวณหน้าทางเข้าคลินิก 108 จนถึงหน้าสำนักงานคณบดี สืบเนื่องมาถึงแคทวอล์กนะฮะที่เรามีเสียงดนตรีทางเดิน แล้วก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งในบริเวณบางส่วนของชั้นหนึ่งของอาคารสุจินโนนะครับ ให้พวกเราคอยพบนะครับในส่วนของสวนดอกไม้นะฮะ60 ปีคณะแพทย์นะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจผมเช่นเดียวกัน ก็คือน้องปีหนึ่งฮะมีโอกาสได้มาเจอกันในออนไซต์ร่วมพิธีสักการะพระราชบิดาของเรานะครับ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เรียนว่าหลังจากที่เรามีโควิดมา โอกาสที่เขาจะมารวมกันเลยต่างก็น้อยมาก ปีนี้เขาได้มาเจอกันและมีการสักการะของพระราชบิดานะครับ ก็จะเป็นตัวที่มุ่งมั่นให้เขาเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ดี เป็นแพทย์ที่ดีต่อไปในอนาคต ก็ขอแสดงความยินดีกับฝ่ายวิชาการ ซึ่งสามารถทำกิจกรรมนี้ได้สำเร็จนะครับ ผมคิดว่าในขณะนี้ถ้าเราคงต้องพูดถึงภาวะที่มีการระบาดของโควิด -19 นะครับ ก็มีการระบาดมากมาย และเห็นว่าจำนวนของผู้ป่วยก็มากขึ้น ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์ก็มีออกข้อแนะนำนะครับ ก็หนึ่งคือบุคลากรทุกคนควรจะสวมอุปกรณ์ป้องกันอย่างเหมาะสมนะครับ ก็คือ Standard Precaution ร่วมกับ Droplet Airborne Precaution นะครับในหอผู้ป่วยต่างๆ การที่ 2 ก็คืออยากจะให้งดรับประทานอาหารร่วมกันในที่ทำงานนะครับเนื่องจากสถานที่คับแคบและระบายอากาศไม่เพียงพอ ส่วนอันที่ 3 ก็คือนอกเวลาการทำงานหากมีความจำเป็นใช้ชีวิตประจำวันจะต้องใช้เวลาร่วมกันหรือกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม เช่นการรับประทานอาหารร่วมกันขอให้พิจารณาในตำแหน่งหรือว่าสถานที่ที่เหมาะสมนะครับส่วนอันที่ 4 ก็คือการติดเชื้อจากการสัมผัสที่บ้านหรือว่าการคอนแทคที่บ้านนะฮะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากนะครับ หากบุคคลในครอบครัวติดเชื้อขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของโรงพยาบาล และเข้าการตรวจเชื้ออย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ข้อที่สำคัญก็คือตามนโยบายของกระทรวงและของประเทศนะครับ ให้ปฏิบัติตาม DMHTT อย่างเคร่งครัดในชีวิตประจำวัน ก็คงเป็น 5 หลักการที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เราได้มีการรณรงค์นะครับ หลังจากนี้ผมก็คิดว่าในเดือนกุมภาพันธ์ก็คงเป็นเดือนที่สำคัญ ผมอยากจะแนะนำ2หน่วยงานที่มีเป็นหน่วยงานหลักของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กัน ก็คือหน่วยงานของฝ่ายบุคคลนะฮะเราเห็นว่าฝ่ายบุคคลมีกิจกรรมอะไรต่างมากมาย ที่ช่วยให้เราเสริมทัพ Uplifting Operation ตามแผนของ MedCMU นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คงเป็นงานนโยบายและแผน เราเห็นว่านโยบายและแผนก็มีการวางแผนมีการงบประมาณต่างๆ เพื่อให้เราก้าวสู่ในโรงเรียนแพทย์ในดวงใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ผมขอให้พวกเราติดตามนะครับสองหน่วยงานหลักที่สำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ